ภรรยาผมนะครับอยากได้ฝ้าหลุมที่มีไฟนะครับรวมกัน 15,000 บาทนะครับผมตั้งงบไว้เท่านี้นะฮะผมก็เริ่มไปซื้อของมารื้อฝ้าเก่าทิ้งนะครับรื้อฝ้าเก่าทิ้งแล้วก็ทุบฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ออกมานะฮะเพื่อจะให้เป็นห้องแบบนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นการขัดแล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันคุ้มไหมครับ กับที่จะไปจ้างเขา 50,000 นะครับกับทำแค่ 15,000 นะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผม AUNZA THAILAND นะครับ วันนี้มีคอนเทนต์ดีๆ มาให้เพื่อนๆชมอีกแล้วนะครับ พอดีว่าผมไปเปิด ไฟล์งานของผมดูนะครับ ปรากฏว่าผมไปเจอวิดีโอของผมที่ถ่ายไว้เมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่แล้วนะครับ คือการทำห้องนี้นะฮะ การทำฝ้า การทำห้องนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าวิธีการทำมันเป็นยังไง แต่ไฟล์อาจจะไม่สมบูรณ์มากนักเท่าไหร่นะครับ เรื่องนะครับภรรยาผมนะครับ อยากได้ฝ้าหลุมที่มีไฟนะครับมีเปิดกระพริบได้เปิดไฟได้นะครับ ให้เหมือนแบบว่ารีสอร์ทหรือว่าโรงแรมอะไรเงี้ยฮะเขาอยากได้แบบนั้นนะครับ แล้วก็อยากได้ห้องแต่งตัว ในเมื่อเราจะทำขนาดนั้นแล้วผมก็เลยอยากได้ห้องคอมนะครับ ก็คือห้องนี้ที่ผมอยู่นะครับ เป็นห้องเล็กๆที่ต่อติ่งออกมาจาก ห้องนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมก็จะกลายเป็นรูปตัว L นั่นเองนะฮะคราวนี้ผมได้แบบได้อะไรที่ต้องการแล้วใช่ไหมผมก็เลยไปหาช่าง ตอนแรกจะจ้างช่างทำนะครับ ปรากฏว่าค่าแรงอย่างเดียวนะครับ รู้สึกว่าจะเกือบ 40,000 บาทเลยนะครับ ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแพงนะ ยังไม่ได้รวมค่าของเนี่ยถ้ารวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 50,000 นะครับ การทำห้องกั้นห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ อยู่ที่ 50,000 เลย แล้วก็ฝ้าที่ทำนี่คือฝ้าหลุมด้วย ผมก็เลยเปลี่ยนใจละ ขอเวลา 3 วันนะครับผมก็เริ่มศึกษาทาง YouTube นะครับ ว่าเอ้ยวิธีการทำฝ้าหลุมอย่างเงี้ยมันทำยังไงอะไรยังไงครับ คราวนี้เราก็เริ่มรู้แล้ว พอรู้เสร็จผมก็เริ่มสเก็ตภาพขึ้นมา ผมสร้างแบบเพื่อคำนวณของ เราถ้าเราวาดก่อนอะไรก่อนนะครับ เราก็จะคำนวณของได้ว่าเราจะเสียเงินเท่าไหร่ ผมก็เลยตั้งงบได้แล้ว ทั้งฝ้าทั้งกั้นห้องทั้งทุกอย่างนะครับ รวมกัน 15,000 บาทนะครับ ผมตั้งงบไว้เท่านี้นะฮะผมก็เริ่มไปซื้อของมา คราวนี้พอผมไปซื้อของมาเสร็จนะครับ วันแรกนะครับที่ผมเริ่มทำนะครับ ผมก็ รื้อฝ้าเก่าทิ้งนะครับรื้อฝ้าเก่าทิ้งแล้วก็ทุบฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ออกมานะฮะเพื่อจะให้เป็นห้องแบบนี้ที่ผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ช่วยกับพ่อนะครับ ทุบ นะฮะ คือห้องเก่านะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ ไม่มีห้องแต่งตัวไม่มีอะไรเลย ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งครับว่าห้องของผมนะครับ มันเป็น2ประตู ซึ่งเป็นห้องพิเศษห้องแปลกประหลาดนะฮะก็คือเข้าทางนี้ออกทางนี้สมัยก่อนที่ทำแบบนี้เพราะว่าเหมือนแบบตอนเด็กๆนะฮะก็อยากจะไปแว้นอยากจะไปอะไรจะได้ออกง่ายๆหน่อย ไม่มีใครด่าอะไรเงี้ยก็คงประมาณนั้นนะครับพอทุบเสร็จนะครับก็เริ่มก็เก็บเคลียร์พื้นที่เคลียร์ของเคลียร์อะไรนะครับวันแรกไม่มีอะไรเลยก็คือเคลียร์ของก็หมดวันแล้วนะครับ แล้วก็พอตอนคืนนั้นเองนะครับก็ไปกับภรรยานะครับไปที่โฮมโปรนะครับเพื่อไปซื้อไฟ นะครับไฟกลาง เดี๋ยวนี้มันเป็นไฟแบบ LED แล้วนะครับก็ให้ภรรยาไปเลือกนะครับก็ไปสะดุดกับไฟตัวหนึ่งที่เขาชอบนะครับเป็นลักษณะกลมๆไม่มีอะไรมากนะครับแต่ก็มีลวดลายนิดหน่อยนะครับแกชอบก็เอามานะครับได้ไฟมาเสร็จสรรพนะครับ ก็จบวันแรกนะครับผมมีเวลา6วันเพราะผมลางานมา6วันช่างก็ไม่มีผู้ช่วยก็คือภรรยาผมนั่นเองนะครับผมต้องเร่งนะฮะวันที่2ผมก็ เนี่ยผมเดินโครงเกือบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เดินไฟคู่กันไปเลยนะครับเดินไฟก็เนี่ยเดินปลั๊กใหม่หมดทั้งหมดนะครับ เดินพร้อมกับโครงไป วันนั้นทั้งวันก็ได้2อย่างก็คือเดินไฟกับขึ้นโครงแล้วรู้สึกว่า จะยิงฝ้าขึ้นไปประมาณ2แผ่นนะครับ พอจบวันที่2นะครับก็ไปหาอะไรเติมพลังหน่อยฮะก็ไปกิน MK กับเพื่อนอาร์มเพื่อนแต้วนะครับ ก็เอาพลัง <laughs> เพราะว่า MK มีพลัง นะครับพลังของผักหมูนั่นเองนะฮะวันที่3รู้สึกว่าวันที่3นี่ จะตีฝาผนังเสร็จแล้วนะครับที่ทุบไปนะครับก็ตีห้องขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างดังภาพที่เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับรู้สึกว่าผมกำลังวัดหาตำแหน่งของไฟนั่นเองนะฮะ แล้วหลุมก็เริ่มจะเห็นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับตอนนี้ก็มาวัดฝ้าวัดอะไรนะครับ แต่เสียดายนะครับภาพเนี่ยผมถ่ายมาได้น้อยมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะถ่ายเก็บไว้มาทำคลิปอะไรแบบนี้นะฮะตอนนี้ก็เริ่มยิงฝ้าประกบนะครับเริ่มจะสนิทแล้วเริ่มจะ พูดง่ายๆว่าเริ่มฝ้าเริ่มจะงานฝ้าเริ่มจะสนิทแล้วนะครับเอาละครับตอนนี้ก็เป็นการกั้นห้องแต่งตัวนั่นเองนะครับก็ใช้เป็น เหล็กซีไลน์นะครับมาเป็นผนังนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็จะฝ้าติดไปตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็นห้องผนังนะครับเพื่อนๆสังเกตหน้าต่างนะครับ ผมปิดหน้าต่างตรงนั้นน่ะปิดตายไปเลยนะครับโดยการใช้ ยิปซัมแผ่นยิปซัมตัวนี้ประกบปิดไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวโป๊นะครับเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเลยว่าตรงนี้เคยมีหน้าต่างมาก่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นการขัดแล้วนะครับ ก็จากที่โป๊เสร็จแล้วรอแห้งนะครับเราก็จะทำการขัดเพื่อจะให้ ผนังเราเนี่ยเรียบเนียนนั่นเองนะฮะแต่การขัดของผมนะครับก็บอกไว้ก่อนว่า เราก็ไม่เคยทำงานขัดฝ้าแบบนี้นะครับ ผลปรากฏว่ามันก็จะมีบางเหลี่ยมบางมุมที่มันไม่เนียนมั่งอะไรบ้างนะครับ เพราะเราไม่ใช่ช่างตัวจริงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ผมบอกว่าห้องเนี่ยที่ผมทุบออกไปเพื่อจะทำเป็นห้องคอม ห้องผมก็จะกลายเป็นรูปตัว L นะฮะ ตรงนี้เป็น รางไฟนะครับ เป็นหลุมไฟนะครับที่ไว้ใส่ไฟนะครับ ผมก็เดินไฟเดินอะไรไว้เสร็จแล้วนะครับนี่แต่พอเปิดไฟออกมานะครับ เราก็ได้เห็นร่องรอยอารยธรรม ที่เราขัดไว้ไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็แก้ๆปรับไปนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่าการขัดเนี่ยมันต้องใช้ไฟส่องนะครับ เราถึงจะเห็นรอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงสีแล้วนะครับ สีที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นสีเขาเรียกว่าเทาดำนะครับ ซึ่งตอนแรกที่มันเสร็จแล้วนะครับ บอกตรงว่า มองไปเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีอะไรก็ไม่รู้เราปรับสายตาไม่ทันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้สวย ผมยอมรับว่าเนี่ยอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ สีเนี้ยสวยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟ นะครับ ไฟ ที่ภรรยาผมไปเลือกมานะฮะ ก็ เอาให้ถูกใจเขานะครับ ก็เนี่ยครับ ก็เป็นการติดตั้งไฟเรียบร้อยนะครับ ก็โดนใจ ภรรยาผมไปนะครับ แล้วนี่ก็เป็นไฟหลุม ไฟตรงนี้เป็นไฟห้องคอมนะครับ เป็นตรงนี้จะเป็นช่วงของห้องคอม ตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัว นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนั่นเองนะครับ ก็สวยงาม ตามแบบฉบับของผม งบประมาณ 15,000 บาทนะครับ ได้ มาขนาดนี้ก็ สวยงามนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในวันนั้นดีกว่านะครับ ที่ผมทำรีวิวไว้ตอนนั้นนะครับ รีวิวแบบโง่ๆนะ ปีที่แล้ว 2 ปีที่แล้วนะครับ ว่าไปดูกันว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวห้องนะครับ ที่ผมทำเองกับมือนะครับ ด้วยงบประมาณ 15,000 บาทนะครับ พร้อมสีทุกอย่างพร้อมเดินไฟใหม่ทั้งหมดในห้องนี้นะครับผมเดินไฟใหม่ทั้งหมด แล้วก็ ทำฝ้าใหม่ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวมาดูอันแรกเลยนะครับ ผมทุบตรงนี้ทิ้งนะครับทำเป็นห้องคอมพิวเตอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อผนังขึ้นมาตรงนี้ เพื่อจะทำเป็นห้องแต่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับผมเดินฝ้าใหม่หมดเลยนะครับ เป็นฝ้าหลุม นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูไฟนะครับ ไฟผมใส่ใหม่หมดทุกดวง นี่ดวงใหญ่ ทั้งหมดนี่งบประมาณ 15,000 บาทนะครับ ด้วยมือของเราดูแผลนะครับ เต็มไปหมดเลย นะครับ ก็ในเมื่องานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปผ่อนคลายหน่อยครับ ไปดริงก์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้ภรรยาไปปลดปล่อยนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ การทำฝ้าของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เห็นคลิปเนี่ยในคอมนะครับ ผมก็จะลืมมันไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไงเราเห็นไฟล์งานพวกนี้ผมก็เลยจับมาทำให้เพื่อนๆได้เห็นดีกว่านะครับ งบประมาณที่ใช้ 15,000 บาท คุ้มไหมครับ กับสิ่งที่ได้มานะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆเห็นแล้วว่ามันคุ้มไหมครับ กับที่จะไปจ้างเขา 50,000 นะครับ กับทำแค่ 15,000 นะครับ ก็โอเค เป็นอะไรที่ สบายใจนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe
กดไลค์
เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ก
กำลังใจให้แก่ผมนะ
ับใคร AUNZA THAILAND อ้าว
ทำท่าอะไรแล้วจ้ะ
เย้ ไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย
ปุ้ง
อันซ่า